ขพเจ้าจะมาสอนเกี่ยวกับสำรับสั้นหมอเจ็ดหน้าที่ขพเจ้าสอนไปก็คือขพเจ้าเช็ดบีโอออกมาหน้าคนอื่นเอาต้องเปิด Excel ขึ้นมาก่อนน้าเอ็กเอ่าเปิด Excel ขึนมาก่อนอ่าเปิดเอ็กเขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นให้เรา มาคลิกใส่บนระหว่าง A กับหนึ่งนะของนี้หลังจากนั้นให้ไปที่ Data เาานะหลังจากคลิกใส่ Data แล้วมันจะขึ้นมาเป็น Form e x c e กซสนี่นะสำหรับโมเจ็ตเดิมโมเจ็ตปี P, นี้นะถ้าผูดด้ใดเข้าใจเบิ่งขึ้นได้นะให้มาคลิกใส่ตัวนี้ form มเอ็กนี้มันจะมีตัว A อนี่ินเะด หลังจากคลิกใส่แล้วนะให้เขามาเลือกใน2องนีนะหมายคอมพิวเตอร์ Computer นี้หลังจากคลิกใส่แล้วให้มามาคลิกใส่2องดีแล้วมาเลือกคำวา่านะบทเรียนขอมหมเชตนะก็คือข้อมูลนักเรียนเจ็ดเจ็ดนะนี่เนาะให้คลิกเข้าไปเลยี๋ยวบนคลิกเข้าไปแล้วมันจะมีประวัตินะเริ่มต้น เขาเป็นบอราาซาดก่อนหลังจากคลิกเอาเวลาเปิดขึ้นมาเนาะเขาดึงเข้ามาปุ๊บมันจะมีข้อมูลนักเรียนะเขาจะเอาเาเอาตัวนี้เนาะจะเอาคะแนนอ่าหลังจากนั้นให้กดโอเคอ่าแล้วให้กดโอเคอ่ามันจะดึงมาให้เลยต่อไปหลังจากเขาได้ซีดหนึ่งแล้วเนาะต่อไปถ้าบบมีาก็กดบวกอ่าหลังจากนั้น มันก็เป็น12 12เขาก็ไปดึงมาคือเก้ามาเขาบันดาตา้าดาตาคือเก้าแล้วมาที่บล็อกฟอร์มเอ็กเซลอ่ะคือเก้าหลังจากนั้นมาเลือกชงดีคือเกนะ้าเนาะอ่าคลิกเข้าไปเลยแล้วมาเลือกวันว่าเอกสารขนะองเขาตัวนี้คือเก้าอ่าวันนี้เขาจะเอาประวัติอะไรบ้างนะี้ต่อไปก็คือคุนะมทราบเนาะคลิกเส้นคุ้มทราบแล้วจึงคลิกโอเค และจริงโอเคอ่าต่อไปให้บวกหรือให้กดบนนิว้วอ่าซีดนะหลังจากนั้นมันจะเอาเป็นซีดสามนั้นนำไปเข้าดาตา้ามาที่ฟอร์มเอ็กเซสตนะเสียงอาจารย์เอ็นเอ็กเซสนี่แหละแต่ว่าเสียงคนอื่นเขาจะมาเอ็กเซสตนะอ่ายาญาเขาเนะ ให้ไปคลิกใส่ฟอร์มเอ็กเซสนะหลังจากนั้นเลือก็นอ่าคอมพิวเตอร์สองดีแล้วข้อมูลเลือกเป็นพัสลาวโอเคกดโอเคถ้าบมีซีซีต้องกดบนวันนิวซีเนะโอเคแล้วไปที่ data form มาที่คอมพิวเตอร์2ีเลื่อนลงหาคอมูม F7 ก็เป็น physics กดโอเคกดโอเคหลังจากนั้นกดไปอีก new sheet ไป data form access และเลือกคอมพิวเตอร์เลือกซองดีเดินล,ลงข้อมูลจิ๊เดินลงสุดท้ายก็คืออังกฤษกโอเคโอเคนะแต่บันนี้มาเบิ่งคืนเบิ่งว่าที่เราดึงมานี่ถูกต้องบอกวิชาที่หนึ่งก็คืออวสานนะถูกตอ้องถ้าอยากเปลี่ยนภาษาก็คลิกตรงนี้ อาโฮมเขียนภาษาให้พิมพ์ p h สลดัดอ่าโอเคเบละห้องแต่ละาซีดม,มีหมดเลยอ่าเบลลห้องให้พิมพ์ p h โอเคแต่จะเราวมันหมดนี้อ่าขนาด จากขนาดสิเขาเลือกเป็น12 13ก็ได้บ่เป็นยังแต่ตัวนี้อาจารย์อยากให้ทุกคนทู้จากดึงเนาะวิธีดึงจากอ่า Excel ไปที่จากเอ็กเซลนะจาก Excel ดึงดึงมาจากทีเอ c e s s เซลสรุปแล้วเราเอาข้อมูล มาจาก d า t a b a s e มาใส่ Excel เนาะ,ะถ้ากดขึ้นหมดแล้วถึกตองแล้วเนาะก่อนอื่นอย่าลืมก่อนอื่นก่อนสิปิออกอย่าลืมไปบันทึกเนาะคลิกเซนบันวนะ่าเซนเนาะหรือคอนโชว์บวกเเนาะก็คือคกดเซ e เนาะคลิกเข้าไปบันนึงหลังจากนั้นมันจะเด้งขึ้นมาเนาะตัวนี้เป็น2 0 1ันมันจะเป็นอนีางนี้นะเนาะทุกคน อ่าคนเราไปเลือกซองนั่นแหละอ่าไปเลือกซองเอาที่อาจารย์ไปเลือกซองปุ๊บอ่าหลังจากถ้าเป็นซองเออวินโดว์เออโบแมนวินโดว์เนาะขอโทษเอาไปนาะถ้าเป็นเวอร์ชันอ่าซองคอนเซปเนาะมันเวลาคลิกเซฟปุ๊บมันจะขึ้นมาแบบน,นี้แล้วให้เราเลือกอ่าเลือกซองก่อนอย่าไปบนไนันทึกไฟแนนซ์อย่าไปเขียนซื้อเดบิตบ่ต้องเฝ้าเขียนเถอะ ให้ไปเลือกมันว่าคอมพิวเตอร์ก้อนอหลังจากนั้นมาทรงดีะต่อไปจนลบบุกหนึ่งออกเขียนซีของพวกเกี่ยวไส้ก็คืออาจารย์สิเขียนเสื้อาจารย์ใส่เด้ออ่า m ดตั้งหนิงยีงงง่า้อจนะ หลังจากที่ฮขาเขียนซื้อของผู้เกีย่ยแล้วเนาะให้กดเซฟก็ shape, คือบันทึกเลยหลังจากนั้นมันจะขึ้นเป็นซื้อของผู้เกีย่ยเนาะในในสถานะมันจะขึ้นเป็นซื้อถ้ากรณีถ้าเป็นเนี่ยท่านบูเห็นนะเคยบอกกันไหมแต่ตอนนี้เห็นนะฉะนั้นการบันทึกหรือการดึง ข้อ,อมูลมาจากกระเบตหรือ e x c e l มาใส่ Excel ก็คือจบลงเพียงเท่านี้เนาะต่อไปคลิปที่สองก็คือจะดึงกับคืนคืออาจารย์สอนหพายนอ,นอกเนาะฉะนั้นคลิปนี้อาจจะเข้าใจเนาะขอเขอ้าใจที่ทุกท่านชมวิดีโอนี้